บ้านเฮาให้โชค สวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนครับผม เป็นจังไดพี่น้องโชคหมานครับ เซียนมืดบ่พี่น้อง เข้ามาละสามงวดติดเด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วสามงวดติดๆเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนในวันจันทร์ลาวพัฒนา มันออก703ล่างกับ27เนาะพี่น้อง ของเซียนมืด เอาว่างไว้ใส่ละมัน ของเซียนมืดนี่คือเข้าตรงๆเด้อพี่น้อง แต่พอเข้าตัวเน้นเพิ่นไปเน้นใน04ไป เพิ่นเน้น04บ่เข้าเนาะพี่น้อง แต่เลขวิ่งเพิ่นเน้น0 0กับ3มานำกัน มันจับคู่กับ03เข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เข้า03ตรงๆ เข้าแล้วสามงวดติดเลยพี่น้อง เข้าละสามงวดติดเลย เข้าตรงๆพร้อม เลขก็บ่หลายคู่หกคู่หกหางเนาะพี่น้องเนาะ เลขมีหกคู่ สี่พี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเพชรพารวยก็เข้าได้เด้อพี่น้องเข้าฟรี สแกนไลน์นี่ก็ใกล้พี่น้องเข้ากลุ่มฟรีนี่สแกนไลน์นี่ก็ได้เด้อพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอามันเหลี่ยมไฟเนาะพี่น้องสแกนไลน์ก็ได้ หรือว่าสิเอาเบอร์ก็ได้พี่น้อง เปิดจะใส่บนเอาเบอร์หาบ่เห็นเอาสแกนไลน์ดีกว่าง่ายกว่าพี่น้องก็สิโชคหมานกันอยู่เนาะเพราะว่าอันเข้าตรงๆเลขก็บ่หลายคู่ลาวพัฒนาตั้งแต่คือบ่เห็นเซียนมืดมันจะขีดเส้นวันพุธ วันพุธ25ลาวเซียนมืด เซียนลาวเซียนมืดคือเก่าแล้วพี่น้อง เลขวิ่นบนล่าง 0 กับ 1เอางวดหนึ่งหัน เอาหนึ่งกับ 0 กับ 1งวดหนึ่งหัน 0 กับ 1โอ้งวดหนึ่งกับ 0 กับ 1มันได้ตัวเดียว งวดหนึ่งได้ 0 กับ 1เขียนว่าไว้อยู่ตรงนี้ มันได้ 2 3 4อันนี้คือเลขวิ่น วิ่ง
ยัง ต้มมันกบไปกับคนท้อง
วิ่งบนล่าง 0เพิ่นให้ตัวเก่าพี่น้อง กับบ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ 0 กับ 3สิมานำกันอีกซะ อันใดก็เป็นไปได้ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ 0 กับ 3งวดนี้ก็มาให้ 0 กับ 3อีก มาได้คือกันพี่น้อง แต่เน้นผิดตัวพี่น้องเน้น 3บัดนี้ เน้นที่ 3งวดที่แล้วเน้น 0งวดนี้เน้น 3เอาได้ตัวเก่าตัวเดิม เป็นไปได้หมด เข้ามาละ 3เข้าตรงๆมา 3งวดติดละ จับคู่ 12 13 14 ได้ตัวเก่าเนาะพี่น้องได้ตัวเก่า 02 กล่องบ่เตียง เนาะเห็นคือเก่าแหละพี่น้อง เห็นอยู่ดอก 03พี่น้องบ่มักก็ตัดออกได้เด้อคันว่ามันออกไปแล้ว 04มันตัวเก่าตัวนี้ ตกเลขตัวเก่าหมดตัวนี้ แต่ว่างวดที่แล้วมันบ่มี งวดที่แล้วบ่มี12เนาะพี่น้องเนาะ โอ้งวดที่แล้วได้ตัวเก่าก็จริง แต่เลขวินมันบ่ อันนี้2 3 4อันนี้มัน3 4 5มาเบิ่งตัวเน้น เพิ่นเน้นให้13ยังเลข3ตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัว เลข3ตัวนี่ เอาสีแดงแล้วนะได้จับแล้ว9 1 3เป็นให้ชุดเดียวหางเดียวเขาเก้าพี่น้อง913นี่แหละ913เม็ดเดียว งวดมือหนึ่งหันเน้น04ออก03งวดนี้เน้น13อย่าออก12เด้อ มา12เลขก็บ่ได้หลายคู่ที่พี่น้องเลขแค่3คู่หนึ่งเอ้ย สามคู่ตัวเด่นตัวเน้นนะตัวเพิ่นเน้น3นะ เห็นบ่ บนล่างวิ่ง0กับ3นี่ มันก็เด่น3แค่13กับ03เนาะมันเด่นเน้น3หรือขี่มา30 03อีกบ่ เอาพี่น้องตรงแล้วแคปหน้าจอได้ครับเด้อ วันพุธที่25 กันยา 2567ลาวของเซียนมืด เลขวิ่งของเพิ่น0 1 2 3 4มานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ2 3 2 4ยังสีมานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ0 1ก็มานำกันได้ เพิ่นให้วิ่ง0กับ3เน้นที่3 1 2 1 3 1 4 0 2 0 3 0 4เพิ่นเน้น13เม็ดเดียว ส่วนเลข3ตัวนี่913เด้อพี่น้องนะเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกันสุขสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม